อ้าว ครับสวัสดีครับอ่ะช่องตะไบชาแนลเช่นเคยนะครับอ่ะวันนี้ มีเทคนิคดีๆนะครับนะแล้วก็ความรู้เล็กน้อยนะครับมาฝากเรื่องของงานกลึงนะครับ นะ ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่ผมเคยทำงานมานะครับ วันนี้เป็นงานกลึงนะครับ โดยทั่วไปถ้าดูงานกลึงงานแค่นี้นะครับโอ้หมูหมูนะครับ นะใครก็กลึงได้ อ่ะเรียบร้อยเลยครับ นะหมูหมูแบบนี้เนี่ยตายมาหลายรายแล้วนะครับนะ ไม่ใช่ตายหรอกเสียเสียมาหลายรายแล้วนะครับนะถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับงาน งานกลมนะครับงานกลึงเนี่ยเนี่ยเหล็กเพลาเนี่ยนะครับนะบางคนเนี่ยเสียตั้งแต่ตัดเหล็กแล้ว นะครับเสียตั้งแต่ตัดเหล็กแล้ว นะโดยทฤษฎีอะไรงานกลึงบวกห้ามิลนะครับโอ้ทฤษฎียังใช้ไม่ได้เชื่อผมนะครับนะเพราะว่าชิ้นงานนี้นะครับหนึ่ง พิกัดความเผื่อไหมครับนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ diameter สิบห้ามิล ศูนย์จุดศูนย์ห้า diameter สิบแปดมิลบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ นะความยาวตัวนี้บวกลบสิบไมครอน นะแต่ไม่พอนะครับมีค่าความแข็งด้วย นะครับนะมีค่าความแข็งด้วย ถ้างานแบบนี้นะครับอ่ะผมเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งเลยนะครับให้มันจบเลยนะครับ นะเดี๋ยวมีข้อโต้แย้งกัน นะครับ เนี่ย นะครับเอาค่าค่าความละเอียดผิวไปเลยนะครับนะ สามเหลี่ยม สามตัวสี่ตัวเลย นะครับ ตัวชิ้นงานนี้มันบ่งบ่งบอกเลยว่า งานกลึงทำไม่ได้ นะครับนะถ้าเป็นแบบนี้งานกลึงแม้กระทั่ง ซี เอ็น ซี ยังยากเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเหล็กนะครับกลึงเป็นเหล็กเสร็จจะต้องไปชุบแข็ง ห้าสิบถึงห้าสิบสอง เอช อาร์ ซี นี่คือค่าความแข็งของเหล็กที่เราไปชุบแข็งแล้ว นะครับดังนั้นเวลาไปชุบแข็งมาแข็งมาแล้วนะครับหนึ่งสีผิวงานเปลี่ยนแน่นอน นะครับอยู่ที่ว่าเราจะให้เขาชุบแบบไหนเองนะครับนะบางครั้งถ้าชุบน้ำมันนี่ดำแน่นอน นะครับนะตัวนี้ ดังนั้นก็จะเป็นเทคนิควิธีการหนึ่งของการทำงานกลึงนะครับให้เรารู้นะครับนะ บางคนอาจไม่รู้แน่นอนเด็กใหม่นะครับนะหรือบางทีไปทำงานใหม่ๆจะไม่รู้เลยนะครับถ้าเป็นงานแบบนี้นะครับ เขาจะต้องใช้ตัวนี้ในการทำ finishing หรือว่าทำผิวสำเร็จ นะครับนะตัวนี้เขาเรียกว่าพันนะครับพันสำหรับงาน เจียระไน นะครับสำหรับงานเจียระไน โดยดูภาพจะให้ดูนะครับ เจียระไนคือแบบไหน คือเขาก็ใช้งานแบบนี้ นะครับเขาจะต้องเอาชิ้นงานไปจับกับตัวพัน นะครับแล้วทำการเจียระไนด้วยหินเจียราบ นะครับเพื่อให้ได้ ขนาด ตามพิกัดความเผื่อ นะครับทั้งขนาดพิกัดความเผื่อแล้วก็คุณภาพผิว นะครับดังนั้น ในงานกลึงตัวนี้นะครับเราจะต้องกลึงเขาเรียกว่ากลึงเผื่อเจีย นะครับกลึงเผื่อเจีย นะครับคืออะไรเราจะต้องกลึงให้มันโตกว่าสิบห้ามิล นะครับให้มันโตกว่าสิบแปดมิล เพื่อที่จะเข้าไป ทำ finishing กับงานเจียในราบ นะครับแล้วยังไม่พอนะครับเราจะมากลึงไอ้ตัวเนี้ยสิบมิลเลยไม่ได้นะครับ มันจะต้องเพิ่มพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพิ่มพื้นที่ตรงนี้ด้านหลังนี้ เพื่ออะไร เพื่อให้ช่างเจียระไนนะครับเขาจับกับหัวจับตัวพันได้นะครับอาจจะเป็นรูปแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับเพื่อที่จะเอาชิ้นงานใส่เข้าไปนี้เพื่อที่จะจับ นะ หรือเป็นแบบตัว collet แบบนี้ เพื่อที่จะมีพื้นที่ในการจับ แล้วก็ทำการ finishing ด้วยการเจียใน นะครับเอามาดูนะครับ เราจะกลึงเผื่อเท่าไหร่นะครับโดยปกติก็อาจจะนะ diameter แล้วก็อาจจะบวกสักอ่าจุดจุดสามไม่ต้องเยอะนะครับนะ บวก จุดสาม นะครับส่วนตัวนี้เราไม่ต้องเผื่อนะครับเรากลึงมาปกติเลยสี่สิบ สิบนะครับนะเพราะว่าช่างกลึงเขาปั่นเสร็จนะครับเขาก็จะทำการตัดออก ตัดเป็นชิ้นงานอีกทีหนึ่งนะครับเอามาดูกันกลึงขนาดแบบไหนนะครับขนาดกลึงงานเผื่อเจียนะครับเขาเรียกกลึงงานเผื่อเจีย นะนะครับตัวนี้ความยาวนี่เกือบสี่สิบแล้วนะครับ diameter diameter เราก็จะกลึง diameter สิบห้าก่อน หนึ่ง สอง สาม ออกอีกสามมิลนะครับ ออกอีกสามมิล อ้าวนะครับ งานเผื่อเจียก็ผิวเราไม่ต้องเน้นสวยมากนะครับเน้นขนาดนะครับ นี่ นะครับ ผมก็จะกลึง สิบห้าจุดสาม diameter นอก สิบห้าจุดสาม นะครับยาวอะไรยาวสี่สิบ นะครับนะครับยาวสี่สิบ อ่ะเนี่ย ยาวสี่สิบนะครับนะต่อมาตัวหัวมันยาว diameter อะไร diameter สิบแปดนะครับ ถ้ามีจอดิจิตอลนี่ง่ายเลยนะครับแต่ตัวนี้ผมใช้สเกลนะครับ อ่า ตัวนี้เราก็กลึงนะครับ อ่า diameter สิบแปด เหล็กนี้มาประมาณสิบเก้ามิลนะครับ นะผมก็ออกมิลนึง นะครับอ่ะความยาวตัวนี้เราก็เกินสิบมิลไปก็ได้นะครับนะเพราะว่าเวลาช่างเจียเขาทำเสร็จเขาก็จะตัดออก นะครับ นะตัวนี้อะไร diameter สิบแปดแล้วก็บวก สิบแปดจุดสาม นะครับ เท่าไหร่ สิบแปดจุดห้า อ่าเอาอีกเอาอีก สอง อ้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ diameter สิบแปดจุดสาม นะครับ สิบแปดจุดสาม นะ สิบแปดจุดสาม ตัวนี้ สิบห้าจุด สิบห้าจุดสาม นะครับนะ ส่วนความยาวนะครับตัวนี้ก็สี่สิบนะครับ นะความยาวมันนี่สี่สิบส่วนตัวเนี้ยในแบบมันสิบมิลนะครับเราก็ทำให้มันเกินเกินไปนะครับเพราะว่าเวลาเขาเจียเสร็จนะครับเขาก็จะเอาใบตัดตัดออกเป็นชิ้นงานนะครับอ่าให้งานได้ตามขนาดนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะออกไปตัดให้ดูเอาออกไปวัดให้ดูอีกทีนึง อ้าวโอเคนะครับเนี่ยชิ้นงานนะครับชิ้นงานที่สำหรับอ่าเขาเรียกว่า งานเผื่อเจีย นะครับงานเผื่อเจียงานกลึงเผื่อเจียนะครับเพราะว่าชิ้นงานตัวนี้อ่าตัวนี้จะต้องเอาไปชุบแข็งนะครับให้มันได้ค่าความแข็งนะครับอ่าห้าสิบถึงห้าสิบสอง เอช อาร์ ซี นะครับเพราะฉะนั้นเวลาชุบแข็งเสร็จนะครับช่างเจียก็จะเอามาใส่ตัวตัวพันนะครับทำการจับเราก็จะต้องมีพื้นที่ให้เขาจับด้วยนะครับเห็นไหมผมจะเหลือพื้นที่ให้ช่างเขาจับช่างเจียเขาจับ อ่าเพื่อที่จะจับแล้วก็ใช้เครื่องเจียในนะครับ เจียในราบนะครับทำการปั่นนะครับเพื่อให้ได้อ่าค่าความละเอียดผิวตามนี้พิกัดความเผื่อตามนี้ นะครับอันนั้นตัวนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะครับที่อ่าผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับยิ่งน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่จบใหม่นะครับไปทำงานสายงานด้านโรงงานด้านเกี่ยวกับการผลิต jig fixture นะครับงานอุตสาหกรรมนะถ้าไปเจอ เครื่องเจอเจองานแบบนี้หมดเลยนะครับ กลึงมาเรียบร้อยเสร็จเสียแน่นอนนะครับดังนี้นะครับตัวนี้ก็คือเทคนิควิธีการหนึ่งนะครับนะอาจจะไม่มีในตำราสอนนะครับแต่ก็ ต้องเรียนรู้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าอนาคตนะจะไปเจองานเจียในราบหรือเปล่านะครับนะหรือเป็นความรู้นะครับ สำหรับช่างอื่นๆนะครับนะสำหรับงานกลึง นะครับคำว่ากลึงเผื่อเจียนะครับอ้าวคลิปนี้ก็ คงจะเข้าใจนะครับอาเดี๋ยวผมวัดดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้อะไรสิบห้า สิบห้าบวกจุดสามนะครับ นะเห็นไหมครับ สิบห้ามิลบวกจุดสามเผื่อเจียออกจุดสามตัวนี้สิบแปดนะครับ สิบแปด สิบแปดจุดสามนะครับนะเผื่อให้ช่างเขาเจียออกจุดสาม นะครับอ่าแล้วก็ความยาวสี่สิบนะครับ อ่าความยาวนี่ก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับข้อให้มันใกล้เคียงนะครับเพราะว่าช่างวิธีการช่างเขาแต่คนแต่ละคนก็อาจแตกต่างกันนะครับเขาก็จะปั่นหัวนะครับปั่นหัวแล้วขยับมาเงี้ยนะครับก็แล้วแต่คนแต่สุดท้ายเขาก็จะตัดเป็นชิ้นงานยาวห้าสิบออกมาเป็นหนึ่งชิ้น นะครับอ่า งานที่พบบ่อยๆก็อย่างเช่นพวกตัวพันพวกนี้นะครับอ่าโอเคนะครับ ก็คงเข้าใจนะครับไว้ติดตามคลิปต่อๆไปของช่องตะไบชาแนล